สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่สันกำแพงรู้หรือยังคะว่าสันกำแพงมีสวนดอกไม้รู้หรือยังว่ามีบันไดสวรรค์และรู้หรือยังคะว่ายังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ไม่เคยรู้และไม่เคยลองอยู่ที่สันกำแพงนี้นั้นเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสังหวัดที่มีคาเฟ่แหลังน่าเที่ยวเยอะมากและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าสนใจมานั่งชิวๆกับชาบูรินฟูดแอนด์คาเฟ่นั่นเองค่ะคาเฟ่ที่มีวิวเขียวสุดตาบางช่วงก็มีทุ่งดอกปอเทืองหรือนาข้าวเขียวๆและวิวภูเขาจับซับซ้อนสวยงามดูแล้วสบายตาบางวันเราอาจจะเห็นบอนลลูนลอยขึ้นท้องฟ้าทำให้มีสีส,สนันสวยงามไปแบบเลยนะคะ ถึงที่นี่นะคะอันดับแรกแนะนําให้ไปจองคิวถ่ายภาพบรรยงสวรางไว้ก่อนเลยนะคะเพราะที่นี่จัดคิวไว้ขึ้นถ่ายภาพโดยเสียค่าคูป,ปองคูป,ปองละ50บาทถ่ายได้5นาทีถ้าอยากถ่ายมากกว่า5นาทีก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะคะเรายังสามารถนําคูป,ปองไปเป็นส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มได้ระหว่างรอสามารถเดินเล่นถ่ายภาพอย่างจุดอื่นบรรยดค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะคะน่าจะสูงกว่าทุกที่ที่มีบรรยงแบบ ไว้เผือพาดตกและเมื่อเราขึ้นไปสูงสุดของมันได้แล้วจะเห็นวิวของคาเฟ่ทั่วทั่วบริเวณหมดเลยนะคะ พื่อเวนทุ่งเล็กๆอยู่ติดกับบันไดสวรรค์กลางทุ่งมีลังนกบาลใ,ให้ได้โท่าถ่ายภาพและสามารถนั่งเ,เล่นบริเวณซุ้มกลางทุ่งนามีกระต๊าย ช้าให้เราแกว่งเล่นอีกด้วยกินลมชมวิวสุดๆไปเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆชิคๆอัพลงบนโลกโซเชียลได้อีกนะคะ ที่สำคัญที่แห่งนี้สามารถให้อาหารน้องช้างได้ด้วยน้องชื่อว่าน้องเสถียรราคาอาหารของน้องช้างจะอยู่ที่20บาทเท่านั้นเองใครที่แวะชะบปูรินสามารถให้อาหารน้องได้นะน้องน่ารักมากเลย นอกจากเป็นคาเฟ่และแหล่งท่องเที่ยวที่แห่งนี้ยังมีห้องพักให้พักอีกด้วยซึ่งอยู่ในราคา1,290บาทต่อคืนเท่านั้นเองสามารถพักได้2คนต่อห้องราคานี้ยังไม่รวมอาหารเช้านะคะถ้ารวมอาหารเช้าจะเพิ่มอีกแค่150บาทเท่านั้นเองค่ะ จากที่เราถ่ายรูปก,กันมาหนึ่งแล้วเราก็จะมาแวะพักที่คาเฟ่กันค่ะส่วนของร้านอาหารที่ให้บริการทั้งเครื่องดื่มอาหารคาแบบจานเดียวและของหวานมองไปด้านหน้าร้านก็จะ สำหรับอาหารและของหวานที่เราได้สั่งทางร้านไปนะคะก็จะมีซีซ่าซาสลัดต้มยำกุ้งคาบโบนาร่าข้าวผัดกุ้งของหวานก็จะมีเค้กช็อกโกแลตและเครื่องดื่มเช่นชาเขียวและสม,มูทตีต้ผลไม้ต่างๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าส่วนกำแพงไม่ใช่มีแค่ล่มอรสร้างยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่คาดคิดอย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวชาพูลีนคาเฟ่สถานที่ที่มีบรรยากาศสดชื่นอากาศ